นะครับผม นี่นะผม แล้วก็เอ้ยเอาอีกยศเอาอีกสองสามยศดีกว่า เป็น เป็นยศพยายามขึ้นนะครับ แล้วก็ยศ นี่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนช่องเนี่ยนะครับผม ช่องผมจะจัดเป็นอันต้องเยอะๆหน่อยอะ แต่อันนี้มันมีแค่สี่ช่องเองอะทุกคน เอาเป็นอะไรดีทุกคน ผมผมไม่รู้วิธีเอ้ยเรียงลำดับเออเรียงลำดับ ตรวจสอบและบันทึกนะครับผม นับก็ ไม่มีใครเข้าเซิร์ฟมาเลยนะครับผม คือตอนนี้นะครับยังไม่มีใครที่ได้ยศโหดๆมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องเป็นไปเป็นแบบอืม แบบไม่เกินไปอ่ะอืมก็แบบเท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ยกเว้นผมนะเพราะว่าผมเป็นคนสร้างครับผม นะครับ ผมอยากสร้างห้องให้มันเยอะๆกว่านี้แต่ผมทำไม่เป็นนะผมก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับยศผมนะก็ใครที่อยากจะเข้ามาก็ได้นะผมแต่ว่าสามารถมาคุยกับผมได้นะครับในนี้นะครับได้ทุกคนนะครับผม หรือไม่ก็นี่นะครับเป็นทั่วไปนะผมคุยได้นะครับ อันนี้สำหรับยศพระเจ้านะครับผม โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ